มาแล้วครับผม ปลดปลานะครับ แต้มแรกของรอบที่สองครับ รอบที่สองแล้วก็แต้มที่สองครับ ปลาขอครับซ้ำหำอยู่ขวาง <laughs> ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มครับพยายามรอบสองกันนะผม ไปพุ่นแม่บ้านผมยางออกหนาแล้วไปลุ้นกันครับ หลังแรก
ก็ขึ้น
บ่ถือครับ แมงมุมกินติ แมงมุมสเตียกเงี้ยละ หลังแรก หลังที่สองครับ หลังที่สอง นิมซิ่งลุงเนียดพาลุยวานิมซิ่งนิมซิ่ง ยืมคำลุงเนียดมาใส่ครับ ลุงเนตรพาลุย อันนี้ก็นิมซิ่ง นิมซิ่งนิมซิ่ง จะมีตัวไหมจะมีตัวไหม อันนี้ก็นิมซิ่งครับเหยื่อยังอยู่เหมือนเดิม เขาก็ย้ำลายลังแล้วนะครับผม มีแต่เหยื่อหมดครับผมนี่เขาได้ใส่เหยื่อเขียดไว้ครับ ว่าเขายามรอบนี้เขาก็สิ เข้าบ้านนะครับเขาได้ใส่เหยื่อเขียดปล่อยขามขึ้นครับผม ยามมาหลายหลังกับมีแต่เหยื่อเบิดครับ อันนี้เหยื่อยังอยู่ ถ้าเป็นลุงเนตรลุงเนตรก็จะบอกว่าเหยื่อหายแซบเลยครับผม ยามมาหลายหลังแล้วครับ10 กว่าหลังแล้ว มีแต่เหยื่อหายครับ เหยื่อหายแซบเหยื่อหายแซบ รอบสองนี่สิมีแต้มบ่มึงบ่น้อย นี่กับปลาก็บ่กินครับ รอบสองเขาสิมันมารอบสองนี่ แม่บ้านผมยางออกหนาแล้ว อันนี้ก็ เหยื่อยังดินดีๆอยู่ครับ กระเดียวกระเดียวอยู่จิ้งหรีดเนาะ โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่า อันนี้ก็เหยื่อหายแซบครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนใส่เหยื่อเขียดไว้ครับปล่อยขามขึ้นครับ ครับ เปลี่ยนใส่เหยื่อเขียดไว้ครับ ฮะ ในบ้านผมบอกหลังทั้งนาถือปลาครับผม ไปเบิ่งกันครับ ปลาคอใหญ่หรือปลาคอน้อย ตัวใหญ่หรือเปล่า เนี่ย โอ้ ก็เท่าๆครับผม ใหญ่ก็ดำอีกหน่อยนึงครับ นี่ซ้ำห้องเจ้าของมือนี่ ถือนี่ไว้ถือกล่องไว้ถือกล่องไว้ ในบ้านถือกล่องไว้ นี่ครับผม แต้มแรกครับ แต้มแรกของรอบที่สองครับ แต้มแรกของรอบที่สองครับ มาแล้วครับผม ปดปากนะครับ แต้มแรกของรอบที่สองครับ ถูกไหม ใส่ถุงไม่ต้องกดปิดเลย เขาสิใส่เหยื่อเขียดไปนะครับผม ว่าเขาสิปล่อยขามขึ้นครับ ปล่อยขามขึ้นเขาสิเปลี่ยนใส่เหยื่อเขียดไปครับ พอเขียดเลยที่เกาะไต่ข้างมันครับผม เกาะไต่ข้างมัน เอาเกาะว่าเขา ครับเกาะไต่ข้างมันประมาณนี้ครับ แล้วก็จะเสียบไปเลย ถ่ายมาถ่ายมา เห็นปะ ครับ ใส่เหยื่อเขียดครับ ปักไว้ประมาณนี้แหละครับ ปล่อยขามขึ้นครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ ว่าจะมีแต้มที่สองมั้แต้มแรกของรอบที่สองเอ้ยแต้มแรกของรอบที่สองถือแล้ว หลังนี้เด้ อย่าหายแซบ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อไปก่อนครับ แม่บ้านผมมาถืออยู่ครับผมหลังทั้งหน้าครับ เด้ตัวใหญ่ปะ
แม่นๆอยู่ในป่าเขานะ
โอ้นั่นครับผม มันจะตองขาวเป็นเบียดนู่นครับ ถือไว้ ถือกล้องไว้ถือกล้องไว้โอ้หลุดแล้วนะ นี่ครับ แต้มที่สองครับโอ้ตัวงามครับผมนี่ แต้มที่สองครับ แต้มที่สองของรอบที่สองครับ รอบที่สองแล้วก็แต้มที่สองครับ ปลาขอครับซ้ำหำอยู่ขวาง <laughs> ใส่ถุงครับผม ใส่ถุงแล้วก็ เปลี่ยนใส่เหยื่อเขียดไปครับ ใส่เหยื่อเขียดไป กดปิดเลย ครับผมยำรอบสองเสร็จแล้วครับมันมาสองแต้มครับผม นี่ครับสรุปผลงานเนาะ กล่องยัดเข้าไปที่ถุงเลย ครับสรุปผลงานเนาะ รอบแรกได้5 ตัวครับผม รอบที่สองได้อีก2 ตัวครับ มันครับผมมือนี้เฮียจิ้งหรีดครับผม เหลือจิ้งหรีดจิ้งหรีดเหลือหลายอยู่ครับ ใส่รอบ มืออื่นได้อีกคนนะครับผม นะครับรอบสองได้2 ตัวครับ สรุปผลงานทั้งหมด7 แต้มครับผม มันๆครับเยอะจิ้งหรีดครับ เดี๋ยวรอบที่3ก็จะเป็นมื้ออื่นเช้าหมดแล้วครับผมรอบที่3เดี๋ยวยังมาดูกันมื้ออื่นเช้าครับผม รอบที่3ก็จะเป็น EP 3นะครับผม นี่เขาจะเดินทางกลับบ้านครับย่างไปหารถครับ สิลงคลิปมื้ออื่นมื้อนะครับวันเสาร์ครับมื้ออื่น มื้อนี้วันศุกร์ครับผมถ่ายคลิปวันศุกร์ยามแลงครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่5เนาะ แม่นละวันศุกร์ที่5ครับเดือนกันยาครับผม มื้ออื่นมื้อละครับเฮาสิลงคลิป ทั้ง3คลิปครับผม3 EP เดี๋ยวไปลุ้นกันมื้ออื่นเช้าครับ EP 3ครับ